แนะนำนะครับวิธีการทดสอบอินเทอร์เน็ตในบ้านนะครับ หรือทดสอบอุปกรณ์ว่าทำไม speed เรามันลดมันหายลงไปพูดถึงตัว Switch Hub นะครับสำหรับ Switch Hub ก่อนนะ ไม่ใช่ Wi-Fi นะครับอันนี้ ปกติจะซื้อ hub มาต่อกันที่บ้านเนาะเนี่ยมี ห้า ช่อง แปด ช่อง สิบหก ยี่สิบสี่ นะครับ แล้วแต่นะครับแต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยเกินแปดนะถ้าเป็นบ้าน ถ้าเป็นออฟฟิศก็อาจจะเยอะกว่านั้นอ่า นะครับ ก็อาจจะมีปัญหากันบ้างนะครับ บางครั้งนะครับ พอได้อุปกรณ์มาใหม่แล้วเนี่ย ความเร็วพอเชื่อมต่อแล้วนะครับ เอ๊ะความเร็วมันลดลงมันหายไปไหนนะ อะไรอย่างเงี้ยครับ สมมุติอินเทอร์เน็ตแพ็กเกจมันอาจจะห้าร้อยหรืออาจจะ หนึ่งพันเงี้ยครับ พอ test ขึ้นมาแล้วมันขึ้น ไม่ถึงร้อยอ่า อุปกรณ์มีปัญหาหรือเปล่า หรือว่ามีปัญหาตรงไหน แต่ส่วนใหญ่ก็ นะครับ อาจจะคิดว่าอุปกรณ์มีปัญหาเพราะว่าเพิ่งซื้อมาแล้วมันใช้งานแล้ว speed มันหายนะครับ อ่าฮะทีนี้แนะนำวิธีการนะครับ จริงๆก็มันก็ต้องไล่ตั้งแต่ต้นทางมาเลย ไล่ต้นทางก็คือ อ่า ตัวอินเทอร์เน็ตของบ้านเรานั่นเองนะครับ อินเทอร์เน็ต ที่เราใช้อยู่นะฮะ อุปกรณ์ของผู้ให้บริการนะครับ นี่อย่างนี้ครับของ เอ ไอ เอส นี้ครับ แล้วก็เอาสายแลนมาเชื่อมต่อตรงๆเข้าไปเลยครับ อันนี้เราอาจจะทดสอบด้วยสายแลนก่อนนะ เพราะว่า Wi-Fi แต่ละคน อาจจะ เขาเรียกว่าได้ความเร็วไม่เหมือนกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะ test อุปกรณ์ที่เป็น Switch ซึ่งมันต่อได้แต่สายแลน นะครับ ครับ เอาสายแลนมาต่อนะครับ มีสี่ช่องเราต่อช่องไหนก็ได้นะครับ <coughs> เข้ามาที่โน้ตบุ๊ก นะครับ แล้วเราก็เช็คในคอมเราก่อนนะ เช็คอะไรอันนี้ปกติทุกบ้านนะครับ ทุกเครื่องคอมพิวเตอร์นะมันจะเช็ค status ในการเชื่อมต่อ connection LAN ก่อนเนาะ ก็มาที่ นี่ครับ คลิกโฟลเดอร์ขึ้นมาก็ได้ครับ แล้วก็มาที่คำว่า network นี่ครับ คลิกขวาแล้วก็เลือก property อย่างงี้ ง่ายๆหน่อย นี่ครับ มันจะโชว์อยู่ว่า connect สายแลน เราก็ดูว่าตรงนี้ครับ speed ตรงนี้ อันนี้พูดถึงตัวการ์ดแลนในเครื่องคอมกับพอร์ตแลนของตัว โมเด็มไฟเบอร์ว่าเชื่อมต่อกันแล้วเนี่ย ได้ความเร็ว ของ network นะครับ ของสายนะไม่ใช่ของเน็ตนะ อ่า พอร์ตนี้คือวิ่งได้ หนึ่งพัน เมก แต่ว่าเน็ตจะเร็วเท่าไหร่ก็แล้วแต่ว่าเราขอ ใช้บริการ นะครับ อันนี้ต่อตรงกับ เอ ไอ เอส นะฮะ นี่ อันนี้แพ็กเกจ ห้าร้อยทับห้าร้อย นะครับ ก็มาได้ประมาณ หกร้อยเจ็ดสิบ หกร้อยหกสิบ อ่า โอเค ก็จะขึ้นอยู่ประมาณนี้ หก หกร้อย กว่าทั้งอัปโหลดดาวน์โหลดไหม อ่า ใช่ โอเค หลังจากนั้นแล้วเนี่ย อ่ะ โอเค อินเทอร์เน็ตจากผู้ให้บริการมาปกติ เราก็ย้ายสายแลนนะครับ มาเชื่อมต่อกับตัวนี้ เจ้าตัว hub Switch ที่เราซื้อมานะครับ เราก็นำสายแลน อ่าเมื่อเราเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตจากผู้ให้บริการเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาทดสอบตัวอุปกรณ์ของเราต่อว่าไอ้ตัวที่เราซื้อมามีปัญหาไหมนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ อุปกรณ์พวกนี้มันจะมีสถานะบอกอยู่นิดนึงเรื่องของไฟมันครับ มันจะมีสีสีตอนนี้ไฟที่ติดเป็น power เนาะโอเค เดี๋ยวเราลองเสียบก่อนอึ๊บนะพอเสียบสายแลนเข้ากับตัวโมเด็มไฟเบอร์จะมีไฟ อุปกรณ์จริงๆแล้วเขาจะมีสถานะบ่งบอกอยู่นะครับ นี่ครับ link ring อ่า on ติดก็คือลิงก์นะครับกระพริบก็คือกำลัง active อยู่นะครับแล้วเราก็ย้ายสายจากเครื่องคอมมาต่อนะครับ เหมือนเดิมครับ เราก็เช็คที่คอมพิวเตอร์เราเดี๋ยวต้องรอ sync โอเคนะครับ connect เหมือนเดิมครับ test ก็ไม่แตกต่าง ปกติอินเทอร์เน็ตวิ่งทางสายแลนเนี่ยครับ สัญญาณเขาก็จะมาต้นทางปล่อยมาได้เท่าไหร่ ก็คือพอร์ตนี้จริงๆความเร็วที่มันจะวิ่งได้สูงสุดก็คือไม่เกิน หนึ่งพัน เนาะ เพราะว่า status ตรงนี้ที่เราดูกัน ก็คือหนึ่ง หนึ่งกิกะบิตก็คือ หนึ่งพัน เมกนั่นแหละนะครับ ถ้าเอาเน็ต หนึ่งพัน มามันก็จะวิ่งอยู่ประมาณ เก้าร้อย กว่า แต่ถ้าเอาเน็ต สองพัน มา มันก็จะวิ่งได้แค่ เก้าร้อย กว่า สาเหตุเพราะว่าถนนเส้นนี้มันวิ่งได้เต็มที่ก็คือแค่ หนึ่งพัน เมกแค่นั้นเองนะโอเค อันนี้เป็นการแค่ตรวจสอบอุปกรณ์ด้วย ตรวจสอบสายของเราด้วยบางครั้งถ้า เอ๊ะ แล้วถ้าต่อตรงนี้แล้วความเร็วมันหายไป ก็อาจจะลองดูครับ ลองเช็คดูว่าตัวอุปกรณ์มีปัญหาหรือว่าสายแลนที่เราใช้อาจจะประสิทธิภาพมันถดถอยหรือว่ายังไง หรือว่ามันมีปัญหาอะไรหรือเปล่า มันต้องไล่นะครับ มาแต่ละ step เลยนะครับ ลองเปลี่ยนสายสมมติความเร็วมัน drop นะนะครับ ปกติถ้าเชื่อมต่อด้วยสายแลนแล้วเนี่ย มันจะต้องขึ้น status เอางี้ยังไม่ต้องพูดถึงเน็ตเนี่ย ก็คือมันจะขึ้นตรงนี้ หนึ่งพัน เมก ถ้าขึ้น หนึ่งพัน เมก แล้วก็ต้องค่อย test speed ดู มันก็ต้องขึ้นมาไม่เกิน หนึ่งพัน เมกนั่นแหละนะครับ แต่ถ้าอยู่ดีมันขึ้นแบบ เจ็ดสิบแปดสิบ อ่า ก็อาจจะสันนิษฐานว่าอุปกรณ์อาจจะมีปัญหา หรือว่าอาจจะลองสลับสายสายจากเขาเรียกว่าจากโมเด็มไฟเบอร์เนี่ยครับ ที่มาต่อเข้าตัว hub เนี่ยไอ้ความเร็วมัน drop หายไปหรือเปล่า อาจจะลอง test จากสายเส้นนี้โดยตรงเลยก็ได้ ว่าสายเส้นนี้เอาต่อเข้ากับคอม speed มันขึ้นเหมือนกันไหมนะครับผม อันนี้ก็เป็นวิธีการทดสอบเบื้องต้น อ่า ก่อนที่จะแจ้งอาจว่ามีปัญหาหรือว่าก่อนจะแจ้งเสียอินเทอร์เน็ตนะครับ โอเค สวัสดีครับ